สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกลุ่มครูบุคลากรอัตราจ้างสาธารณสุขร้องผู้ว่าเรื่องช้ามากกลุ่มครูอัตราจ้างรวมไปถึงกลุ่มบุคลากรอัตราจ้างสาธารณสุขอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางรวมตัวกันประมาณหนึ่งร้อยคนเดินทางมายังศาลากลางจังหวัดลำปางเพื่อยื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้าในการตั้งคณะกรรมการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเพื่อนำโครงการครูอัตราจ้างอำเภอแม่เมาะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าพิจารณาและอนุมัติงบประมาณดังกล่าวปีละเก้าล้านบาทเศษซึ่งมีโรงเรียนที่รองงบประมาณอยู่กว่า ยี่สิบ แห่งครูอัตราจ้าง ห้าสิบสอง คนและบุคลากรอัตราจ้างทางสาธารณสุขได้เดินทางมาเรียกร้องและยื่นหนังสือถึงผู้ว่าแล้วสองครั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม หกสี่ ได้มาติดตามเรื่องแต่ก็ยังไม่ได้รับความคืบหน้าจนกระทั่งเดินทางมากันเป็นครั้งที่สามก็พบว่าเรื่องช้ามากขณะนี้ไม่ได้รับเงินเดือนมาเข้าเดือนที่สิบเอ็ดแล้วและกลัวว่าเมื่อหมดปีงบประมาณในเดือนกันยายน หกสี่ นี้พวกตนก็จะไม่ได้รับเงินเดือนกันแม้แต่บาทเดียวทั้งที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจสอนเด็กนักเรียนมาตลอดทั้งปีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ